คือเลนตาที่ขุ่นนะครับ เลนตาเนี่ยประกอบเป็นส่วนหนึ่งของโปรตีน โปรตีนเนี่ยมันจะขุ่นแล้วก็ทำให้เกิดการมองภาพไม่ชัดนะครับ โดยสาเหตุนี่มีได้หลายสาเหตุนะครับ สาเหตุของการเกิดต้อกระจกนะครับ หลักๆก็คือเกิดการเปลี่ยนแปลงตามวัย คนที่มีอายุเกิน สี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยส่วนว่าจะเป็นมากเป็นน้อยเนี่ยก็แล้วแต่อาการของแต่ละคน นอกจากนี้ยังมีสาเหตุอื่นที่พบได้นะครับ เช่นจากการใช้ยา เช่นยาในกลุ่มสเตียรอยด์นะครับ ก็ทำให้เกิดการขุ่นของเลนตาได้ไวกว่าคนอื่น หรือว่าโรคบางอย่าง เช่นโรคเบาหวานหรือไทรอยด์นะครับ ก็ทำให้ต้อกระจกเนี่ยขุ่นได้เร็วกว่าคนปกตินะครับ นอกจากนี้ยังมีสาเหตุอื่นอีก เช่น อุบัติเหตุที่กระแทกตา หรือว่าเป็นต้อกระจกแต่กำเนิดนะครับ ต้อกระจกในคนอายุน้อยเนี่ยสามารถพบได้นะครับ โดยเฉพาะในคนที่เป็นโรคเรื้อรังนะครับ เช่นโรคไทรอยด์หรือว่าโรคเบาหวานนะครับ หรือแม้แต่เด็กก็จะสามารถเป็นต้อกระจกได้ เรียกว่าเป็นต้อกระจกแต่กำเนิดครับ หลักๆก็คืออาการตามัวนะครับ คนไข้ที่มีต้อกระจกเนี่ยจะมาบ่นด้วยเรื่องของอาการตามัวเป็นหลัก โดยสองข้างเนี่ยถ้าเป็นต้อกระจกที่เปลี่ยนแปลงตามวัยเนี่ยตามัวสองข้างมักจะเป็นพอๆกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นต้อกระจกจากสาเหตุอื่นเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะมีตาข้างใดข้างหนึ่งที่มองแล้วไม่ชัดกว่าอีกข้างหนึ่งก็เป็นไปได้ นอกจากนี้อาจจะมีสาเหตุอื่น เช่นอาจจะเห็นเป็นแสงแสงที่กระจายออกนะครับ หรือบางคนก็จะมาบอกว่าด้วยอาการคือเรียกว่าสู้แสงไม่ได้นะครับ รู้สึกว่าแสงมันฟุ้งๆไปตลอดเวลานะครับ แต่ต้อกระจกเนี่ยมักจะไม่มีอาการปวดนะครับ จะมีอาการปวดได้กรณีเดียวคือกรณีที่ว่าต้อกระจกที่สุกนะครับ จนทำให้มุมตาแคบลง จนทำให้ความดันตาสูงกลายเป็นต้อหิน ซึ่งพบได้น้อยนะครับในปัจจุบัน ในเบื้องต้นเนี่ยต้อกระจกจะทำให้เกิดสายตาคลาดเคลื่อนได้นะครับ คนไข้ถ้าใส่แว่นก็จะเห็นได้ชัดขึ้น แต่สิ่งที่แว่นให้ไม่ได้ก็คือความใสความสว่างนะครับ บางทีก็จะเห็นใส่แว่นแล้วก็โอเคกับการมองเห็นได้ แต่ว่าจะรู้สึกว่ามันไม่ได้สว่าง เพราะฉะนั้นนี่การรักษาหลักๆของต้อกระจกก็คือการผ่าตัดนะครับ โดยในปัจจุบันเนี่ยจะมีการผ่าตัดหลักๆเป็นสองแบบนะครับ ในอดีตเนี่ยเราจะใช้แบบเปิดแผลกว้างนะครับ แล้วก็มีการเย็บแผลนะครับ ซึ่งในปัจจุบันจะมีที่ใช้น้อยลง จะใช้ในกรณีที่การทำผ่าตัดแบบสลายต้อใช้ไม่ได้ หรือว่าในกรณีที่ต้อกระจกมันสุกมากนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยการรักษาด้วยการผ่าตัดที่เป็นมาตรฐานคือการสลายต้อด้วยคลื่นเสียงความถี่สูงนะครับ ที่เราเรียกว่า phacoemulsification นะครับ เมื่อผ่าตัดต้อกระจกไปแล้วเนี่ยเราเอาเลนตาที่เป็นต้อกระจกออก สิ่งที่เราต้องใส่ทดแทนเข้าไปก็คือเลนตาเทียม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าการผ่าตัดสำเร็จลุล่วงด้วยดี เราจะใส่เลนตาเทียมเข้าไปแทนที่เลนตาต้อกระจกนะครับ ซึ่งเลนตาเทียมในปัจจุบันก็มีหลายแบบ มีทั้งการรักษาสายตาเอียงร่วมด้วย มีทั้งเลนตาที่สามารถมองได้หลายระยะร่วมด้วยนะครับ อย่างที่ทราบกันนะครับว่าต้อกระจกเนี่ยสาเหตุที่สำคัญที่สุดแล้วก็พบบ่อยที่สุดก็คือความเปลี่ยนแปลงตามวัย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการป้องกันต้อกระจกเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้นะครับ ถ้ามียาที่บอกว่าเพื่อชะลอต้อกระจกหรือเพื่อรักษาต้อกระจกเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องจริง เพราะว่ามันจะเหมือนกับการชะลอวัยนะครับ ซึ่งไม่สามารถทำได้นะครับ หลักๆก็คือการที่ป้องกันด้วยวิธีอื่น เช่นหลีกเลี่ยงแสงจ้าๆ หลีกเลี่ยงแสง ยู วี การใส่แว่นกันแดดเวลาออกแสงโดนแสงแดดเป็นประจำนะครับ หรือว่าถ้ามีโรคประจำตัว เช่นโรคเบาหวาน โรคไทรอยด์ หรือว่าทานยาสเตียรอยด์ หรือทานยาอะไรเป็นประจำเนี่ย การตรวจตาอย่างสม่ำเสมอก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ